นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับคน โครเมียม อันนี้ผมไม่ได้สั่งในไทยนะครับ อันนี้ผมสั่งจากต่างประเทศก็จะถูกกว่าไทยประมาณร้อยเกือบสองร้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เร็วก็สั่งในไทยแล้วก็ชัวร์กว่านะครับ อันนี้ผมก็วัดเอาเพราะไม่มีใครเคยสั่งร้านนี้เลยเนาะ ผมก็เลยลองดู ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่า เนี่ยครับ เรามาใส่กันนะครับผม ก่อนอื่นก็ เครื่องมืออันนี้เป็นประแจดาวนะครับ เครื่องมือติดรถเลยนะครับ ใช้เป็นด้านฝั่ง หัวใหญ่นะครับ ก็ งัดออกเรื่อยๆครับผม แค่นี้นะครับเอาตัวเดียว เอาตัวเดียวเท่านั้น ก็ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับสองชิ้น ใส่แทนที่เดิมครับ ง่ายๆใส่ก็ กดเข้าไปกิ๊บ ก็ ใส่น็อตกลับเข้าไปครับ โอเคอยู่นะครับผม ต่อไปอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับผม งานก็ สนิทเข้ารูปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สวยงามครับ ทั้งสองข้างเลยเห็นไหม เก็บคีนต้องมีนะครับ หรือว่าแต่ก่อนผมจะใส่พักเท้า ซี เอ็น ซี นะครับ แต่ว่า เอ่อ มันร่อนนะครับผม แล้วมันก็ เกะกะด้วย เวลาง้างออกมา ถ้าคนไม่รู้ขึ้น เหยียบขึ้น ตรงนี้หักนะครับ มันเป็นพลาสติก ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สอนใส่แค่สองชิ้น